ใช
คุณจอ่นนี่คิดว่าวันนี้มาเป็นพยานในคดีนี้เนี่ยคุ้มไหม
คุ้มไหม <laughs> จะบอกว่ายังไงดี ก็ในส่วนของผม ผม ยืนยันว่าผมทำเพื่อ ชาวพุทธเพื่อพระพุทธศาสนาแล้วกันครับไม่มีคำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มแต่ ทำสิ่งที่แบบมันถูกต้องกับประชาชนมากกว่า
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ไม่กลัวเหรอว่าจะถูกฟ้องเข้าไปด้วย
คือ วันนั้นมีเหตุการณ์เนาะหลังจากที่ออกจากศาลมาหลังจากที่ผมขึ้นไปเป็นพยาน
อันนี้คือล่าสุดเมื่อวันที่1 สิงหาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ครับล่าสุด
โอเค
ทีเนี้ยก็ทางทนายทางฝั่งเขาเนี่ยก็มีการพูดกับผมว่า ผมไม่เคยคุยกับพ่อกับแม่ผมก็ถือใจซื่อนะไหนๆเราก็จะกลับบ้านแล้วจะกลับร้อยเอ็ดแล้วคงไม่ได้มาอีกแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจตอนนั้นไทยนิวเขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วผมก็เลยถือกล้องแล้วก็เดินไปผมก็เลยพูดว่า ไหนๆผมก็จะกลับแล้วคุณแม่ผมขอพูดนิดนึงผมพูดแค่เนี้ยเขาบอกว่านิดเดียวขึ้นรอขึ้นศาลจังหวัดได้เลยแล้วเขาก็ขู่ผมว่าผมเป็นตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาเหยียดผมว่าเป็นตัวเล็กตอนนั้นผมไม่ได้ใส่ใจแต่ผมก็เห็นหลายๆช่องเอาไปตีข่าวผมเลยเอามาฟังดูอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยเอามาประมวลผลว่าอ๋อที่เขาว่าเราตัวเล็กๆนี่ที่เขาแบบไม่ฟ้องผมสักทีนี่ผมอาจจะไม่มีชื่อเสียงไม่ใช่คนดังเขาก็เลยเลือกฟ้องแต่คนที่ดังๆ
แปลว่าเราดัง
เพื่อที่จะมีกระแสหรือเปล่า
คุณอย่าไปท้าเขาสิคุณอย่าไปท้าเขาสิเดี๋ยวเขาแบบ
ตัวไม่เล็กนะตัวใหญ่
ผมก็เลยบอกเขาว่า สรุปเลยว่าผมก็เลยบอกเขาว่าอย่างนี้ถ้าฟ้องผมไม่เป็นไรผมยินดีผมบอกเงี้ยผมยินดีฟ้องเลยเดี๋ยวผมจะมาซื้อบ้านที่สุราษฎร์แล้วจะขึ้นศาลกับคุณสัก10 ปีผมว่าอย่างเงี้ยเขาก็เลยรีบหันหน้าหนีเลย ใช่ครับก็ไม่สาวกับต่อกับผมอีก
ตอนแรกเขาจะไม่ฟ้องหรอกพอออกรายการนี่แหละเขาก็จะฟ้องเธอแล้วเพราะเธอดังแล้ว
อาจจะโดน ใช่อาจจะโดนอาจจะโดน
<laughs>